สวัสดีครับมาพบกับช่องปืนหนังสติ๊กยิงปลาช่างเกตครับผม วันนี้วันนี้ถ่ายอะไรนะครับ อะไรปืนนะครับ เป็น งานอะไรนะครับผม ก็จะเป็นไก ก็จะมีไกสองระบบนะครับผมยิงปลายิงนกแล้วก็ไกเซฟนะครับ ตัวนี้ไกเซฟ เซฟนกครับผม ตัวนี้ตัว ท็อปนะครับผม ตัวนี้ราคาสูงหน่อยค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผม สนใจไงโทรมาสอบถามได้นะครับทัก add เฟซ add ไลน์มาได้นะครับผม เฟซก็หนุ่มตีผึ้งนะครับผมแล้วก็สัตวัฒน์คงชนะนะครับ ไลน์ก็สัตวัฒน์คงชนะนะครับผม หรือจะเมมเบอร์ก็ได้ครับเมมเบอร์ปุ๊บไลน์ผมก็จะขึ้นนะครับเป็น เสื้อสีขาวนะครับด้านข้างก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับผม ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับสัตวัฒน์คงชนะ ก็จะเป็น รอก พี วี ซี นะครับเป็นสีรุ้งนะครับผม เป็นสาย พี อี นะครับ ตัวนี้ เราก็จะเป็นแว่นตานะครับแว่นตายิงปลา แว่นตาเอาไว้ตอนเรายิงปลานะครับไว้ส่งทะลุน้ำนะครับมองทะลุน้ำ ก็มีหลายทรงนะครับผม ประมาณนี้นะครับสินค้าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นเลเซอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็น แสงสีเขียวนะครับตัวท็อปนะครับที่เคยลง ใน คลิปก่อนหน้านี้ให้ดูนะครับผม ก็มีอะไหล่หลายตัวนะครับมีแท่นชาร์จให้พร้อม อาจจะเป็นงาน roller นะครับตัวนี้ roller ลูกปืนนะครับผม เป็น roller roller ลูกปืน ชุดยางตัวนี้สิบหกมิลนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาว มีแบบสแตนเลสกับอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ลูกดอก ที่เราไว้ใส่กับไกถ่างหรือว่าผมทำปืนสองระบบขึ้นมาก็ใช้ลูกดอกตัวนี้แหละครับ สามารถถอดได้ครับเป็นสามชิ้นนะครับผม มีสาย พี อี อยู่ข้างหลัง นะครับเอาไว้สำหรับเกาะไกสองระบบนะครับผม ใช้กับไกสองระบบนี้ได้นะครับ เราเอาเชือกตัวนี้มาเกาะ นะครับเกาะตรง ด้านบน แล้วก็ จะมียางมาเกาะกับด้านหน้าที่มีเขี้ยว ตัวนี้จะเป็นรางอลูนะครับรางอลูมิเนียมนะครับ เจาะไกเซฟให้แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็จะเจาะเป็น ใส่ปีกนะครับผม ใส่ปีกค้างคาวนะครับเจาะให้นะครับ ตัวนี้ชักแปดสิบเซนนะครับ เป็นรางมะเฟืองนะครับ เป็นสีเงิน พันท้ายตอนนี้เหลือน้อยครับต้องสั่งจองคิวนะครับผม ตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เป็นไม้สัก ไม้สักทองนะครับ ประดูแดงก็มีนะครับ ต้องสั่งจองไว้ครับผม มะค่าจะเข้าประมาณ สิ้นเดือน ทางด้านบนนี้ก็จะเป็นยางหนังสติ๊ก นะครับยางกลมยางแบนนะครับ สำหรับไกนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ไกยิงปลาก็ราคา แพงกว่านั้นนะครับผมโทรมาสอบถามได้ ตัวนี้จะเป็นยางกลมชุดยางกลมนะครับหนังสติ๊ก เป็นยางสีเขียวนะครับเขียวสะท้อนแสง วันนี้มีอะไรนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับผมไม่เยอะมากนะครับผม ก็ ช่างไม่ได้รื้อออกมาหมดนะครับเป็นงานเดี๋ยวเก็บนะครับเพราะว่าถ่ายกันตอนกลางคืนนะครับผม ก็ค่ำๆครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม แต่ถ้าโอนก่อนนี่จัดส่งให้ฟรีเลยครับผม ไม่มีค่าจัดส่ง แต่ถ้าเก็บเงินปลายทาง ก็จะมีค่าจัดส่ง ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็ค่าจัดส่งก็ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง ถ้าเป็นพันท้ายงานชิ้นใหญ่ๆหน่อยหรือว่า ปืนพร้อมใช้ก็จะเป็น ค่า ซี โอ ดี นะเก็บเงินปลายทางก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม อยู่ที่น้ำหนักครับผม ตัวนี้รางนี่เป็นอลูมิเนียมนี่ยาว ยาวรวมๆนะครับของรางครับทั้งหมดนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผม ปีกตัวนี้จะเป็นสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้า เซนติเมตร ไกสองระบบนะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับที่สั่งไว้นะครับผม ที่ดูคลิปแล้วก็มาสั่งจองไว้นะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนะครับพรุ่งนี้นะครับจัดส่งให้ ขายในราคาถูกนะครับราคาโปรนะครับผม โทรมาสอบถามได้ครับ โทรมาคุยกันบ้างครับผมไม่อยากจะบอกราคาหมดนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นราคาถูกเกินไปนะครับ ก็ไม่อยากจะบอกราคาหมด เดี๋ยวโทรมาคุยกันดีกว่าครับผม ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้ครับ โอเคนะครับ วันนี้พามาดูอุปกรณ์นะครับ แค่นี้นะครับผม ก็มีงานมาท้าย เดี๋ยวก็จะลงให้ดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ